อะไรเด้อ สวัสดีครับ พี่น้อง
ฮัลโหล
อ้าวมื้อนี้ ลูกๆหลานๆรวมโดยช่วยกันครับมื้อนี้ลูกหลาน
มากินหมูกระทะ
เลี้ยงหมูกระทะคุณตาครับมื้อนี้ครับ เอ่อคุณครูแก้วเพิ่น เลี้ยงหลานน้อยสองหลานน้อยกับหลานใหญ่ครับมื้อนี้ มารวมโดยช่วยกันวันที่วันที่เออวันที่สี่บ่ อ่ามื้อนี้อากาศดีครับฝนก็ตกลิ่นๆมารวมกัน
อ่ะปอน ตาแก้วปอน
มื้อนี้เฮา มีหมูกระทะครับแซ่บๆพี่น้อง
ตาแก้วปอน
ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้ยังบ่ทันกินข้าวครับเพราะว่าร้านว่าถ้ากินหมูกระทะก็เด้อคุณตาว่าซั่นเฮาเข้ามา
ได้น้ำพริก กินไหมค่ะ
รอด้วยกันครับมี
นี่มุตตนี่ไงเอ่ย
โอ้โหถาดใหญ่มากครับพี่น้อง อืมเป็นตาแซ่บหลายเด้อบัดนี้กินดิบเด้อบัดนี้
มีได้ของบ่าว อันนั้นมันมาให้ถูก
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ร้านใหญ่ตอนนั้นร้านน้อย มันเป็นร้านเป็นเหรียญนะได้นี่เนาะ เหรียญสองเหรียญนะได้นี่สายฝนคนลังเขา ตอนนี้จังร้านสาวครับตอนนี้คุณครูครับครูแก้วครับสวัสดีครับ ตอนนี้บรรยากาศดีๆครับบรรยากาศดีๆครับ สาวสวยๆครับสาวสวยสามคนเลยครับนี่
เอามาให้กินเหรอ
<laughs> อะไรไม่เป็นนะ นะครับเต้าหอนๆครับสดหอนๆเด้อหมูกระทะพี่น้องนี่ก็สิลุยแล้วเด้อบัดนี้เด้อลุยแล้วเด้อ
กินไหม
อันนี้คุณครูเพิ่น คิดอยากมื้อนี้เพิ่นว่าโอ้ยพาหลานหน่อยมากินแซ่บๆก็นะมื้อนี้เพิ่นว่า
คุณครูหรือพี่หญิง
เออ คุณครู เอาหลานหน่อยมากิน
ที่มีเจอ่คุณครูวะ
แซ บๆก่อนเพิ่นว่าก็เลย
บ้านที่เกิดสาว
เอาหมูกระทะมาให้เลี้ยง ลูกหลานมื้อนี้เอ้ยแซ่บๆนัวๆ
อาจารย์อย่าบอกหลายเดี๋ยวมุกกระทาเบิร์ดขอฝากกิน
<laughs> เอาก็ให้เว้าได้ซั่นเนาะ เดี๋ยว เอฟ ซี จังสิได้เห็นน่ะเอานี่นี่คนน้อยๆมันกินเก่งนี่มันอ้วนแก้มตุยนุ่ยอยู่นี่
จะกินได้สองสามคำ
เออกินนี่ก่อนนะ เปิดอันนั้นเปิดไฟมัน สะท้อนน้ำตามา เอาเลยเด้อนี่จัดการเลยเด้อพี่น้องเฮ้
อันนี้กินได้ยังเนี่ย อันนี้กินได้ยัง
สุกยังสุกยัง
สุกแล้วจ้า
เท่
สุกแล้วครับสุกแล้วเอา
ครับขอซอสแน่ได้ไหม
เนี่ยขอสอนนี่ได้ไหม
อาจารย์เอาซอสเดี๋ยวสีเดี๋ยวมันจะเออไม่อร่อยนะ
ของอาจารย์นะ
เอาซอสเยอะๆหน่อยมันเค็มๆ
เขาเอื่นอาจารย์ตั้งแต่น้อยๆครับเพราะว่า สายฝนคนรองเขานี่เป็นอาจารย์เขาแต่น้อยครับ อาจารย์
อาจารย์แล้วอาจารย์ทายมาทำไมเห็นหนาอาจารย์เต็มๆเลย
อาจารย์ อาจารย์สอนสอนวิชาปราบผีแต่น้อยครับก็เลยเอื่นอาจารย์แต่น้อยเลยครับ
โอ๊ย ขาได้ไหม
เลยเอื่นอาจารย์ตั้งแต่น้อยๆจนติดปากเลยครับกลายเป็นอาจารย์ครับ
บางที่เกินตะฝนนะนะ
อืม ไม่ใช่ก็เอื่นตาฝนบางทีก็เอื่นอาจารย์เนี่ยนะ
อืม
ผมว่าแซ่บหลายเลยพี่น้องเลย
น้ำจิ้มอร่อยอยู่นะ
อืม
กินอร่อยไหม
อร่อยมากเลย
น้ำจิ้มอร่อย
เทลงอีกกันเทลงอีกเทใส่เลยเนาะ
อืม อร่อย
จวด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 
อร่อยกว่านั้นอ่ะ
หนูจะเอาบ้างสิ
สุดยอดเลย
เอาใส่จริงๆ
เดี๋ยวนะ
คุณครูกินน้ำเขาบอล
ช่วยตัวเองดีจะมองมัน
กินอยู่จ้ากินจังผัก
อ่า
กินผักกินผัก
มันนี่มันนี่บรรยากาศดีๆเด้อมันนี่มีสาว
บรรยากาศดี ฝนตก
บรรยากาศดีๆฝนตกน้ำ
ๆมา ย่างหมูกระทะให้กินครับมันนี่ สาวๆกับมีแต่ลูกหลานนั่นนะครับนี่
บ่มีผู้สาว
แล้ว มีแต่คนตุยนุ่ยครับหุ่นดีครับมีอ้วนๆตุยนุ่ยครับ
วานมือเปล่า
<laughs> ว่าคนน้อยๆ
อ้าวหอน พูดไปแล้ว
โอ้เสียบหลายเด้อพี่น้องไอ้บ้าน ผู้ใดอยู่ใกล้เต้าคนนั้นเด้อบ่ได้กินน้ำหมูข้าวแต่พริก <laughs>
คู่แก้วนั่นเอง
พริกเจ้าพริกเจ้า
แก้วเฮานั่นเอง
อืม อืม อืม
อร่อยมากเลย
อันนี้หอยยังฮะอืมอืม หอยอะไร
หอยหยังวะน้ำพริกหอยหยัง
หอยยังบูอ่ะ
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่
อันนี้มันยังเย็นอยู่
หอยแมลงภู่
หอยแมงภู่
แข็งจ้ะ
หอยแมงภู่เอ้า
เดี๋ยวนี้
โอ้ยแหลกบ่ล่ะ
อาจารย์อยากกินเลย
อันนี้ก็ปูปูอัดปูอัดนี่ก็น้อยๆในมักในแห้งเลยนี่เห็นปะ เนี่ยของมักเป็น ตัวนี้เนี่ยเนี่ยอันตัวนี้ป้ายังฮะ
ปลาดอลลี่
อาจารย์อาจารย์กินหอยแมงภู่ได้ไหม
ปลารอรี่ฮะ
จ้ะดอลลี่
กินหอยแมงภู่ได้ไหมบ่ขีดแดงแม่นบ่
เออ <laughs> บ่
ปลาดอล
หอยหมูเมื่อกี้แตกแต่แต่หอยกั้นขี้แตกปูดๆเลย
ไหนเนื้อปลา
กินเห็ดน้ำกินเห็ดกินผักน้ำเนี่ยที่ล่ะสิ
ไม่เห็นเลย
ปลา
ได้
เนื้อปลา
หลีน่าจะเกลียด
หุ่นดีๆนี่กินผักกินผักด้วย
แก้วอยากกินเนื้อปลา
ฮะ
ดอลลี่บ่
อ๋อเธออยากกินก็
มาเด้อพี่น้อง
ปลาดอลลี่
ลุยก่อนลุยก่อนเดี๋ยวข้าจะบอกร้านสิกินตอนมื้อนี้จาก
โว้ยกินทีหลังนะ
แต่ว่าคือสิบ่หมดง่ายดอกครับโอ้เต็มถาดเลยพี่น้อง อืม
อืมเอาหมูให้แม่หมูเบิดเลย
จ้างให้น้องนะ
เอาตาหาบ้าง
เอาตัวนี้ก็ได้
ตาเอียงอะไรเราบ่ต้องจะอ้ายดอกแม่นลูกไผ่ไม่ดอก
บ่แมน
นะ
บ่ฮู้ว่าสิ่งใดสุกบ่สุก
บ่
น้ำบ่คนโง่เนาะ
อืม
เบิ่งอีหยังบ่เป็นสักอย่างนึง
อืม
ไอ้ปวดหัวแล้วนะอันนี้จริงจัง
อืม มันจริงจังปะ กล้าเหลื่อมมาปิดปิดแฟตบ่ปิดแฟตมันก็บ่แจ้ง
เออปิดปิดก็ได้หนูเสียตาเลย
ฮะ
โอ้เสีย
ปิดจังไงวะ
เออโอ้
อ้าว
เสีย
ปิดแฟตตรงไหนวะ บ่ปิดบ่ได้แล้วลูกศิษย์เอ้ย
ปิดมาเป็นเหรออาจารย์
อืมบ่ต้องปิดดอกเอาเปิดจังซี่แหละมันแจ้งจางวางแจ้งตาดี
อืมเอ่อ
อ้าว
อืมถ้าทุกคนแนมกล่องก็อาจจะตาบอดกันเลยนะ
อืม
บางคนนะนะ
อืมกินกินเกมกิน กินให้เอฟ
อาดอุ้ย
ซี ไปเนี่ย เด้อ เอฟ ซี ทุกคนครับกินหมูกระทะน้ำกันเด้อพี่น้อง
อ่ะ
แซ่บๆนัวๆอื้อยังไงวะ
บอกมัน
อืมตอนนี้แต่คำตาข่างครับ
เนื้อปลาตอรี่
ไม่หยัง
คำตาข่างพี่น้องเอ้ย
ถ้าแกปลาตอรี่เด็เอา
อืม มับ อื
คำไงเกิน
ม เต็มปากเลย เห็นเขาอยากนำนะ
อาจารย์นี่
เอาอ้ำอ้ำอ้ำ นี่ ผักบัวแบบ
ไม่แนบกล่องน้ำเขามังเลยเหรอ
อืม กินอย่างเดียว <laughs> กินจนพักก็แก้มป่องมาเลยนี่ อยู่อุดมสมบูรณ์ครับเขาเอิ้นนะครับครอบครัวอุดมสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวอ้วนๆครับ พ่อแม่เลี้ยงมาให้อ้วนให้ยาครับกินจังไดเนี่ย อ้วนตุยหนุ่ยมัดทุกคน
แต่มาถึงหนูอีกคือเขา
เออแมน
อืม
อืม อร่อยแห้ง
อ่านก่อน
เอาทายใส่โจ้อย่างก่อน
อืมตัวอย่างสวยกูต้องกิน
อืม ผมจะแสบเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาสดน้ำกัน
เนื้อปลาดอลลี่ได้ยังอยากกินแล้ว
ฮะฮะฮะ
เอาลงอ่ะ
โอ้ดีเลยเว้ย
เอาลงอ่ะ
จะแสบจะแสบ
เอาแล้วไง
เอามา
ตอนไหนตรงนี้
อืม
แต่ไม่รู้ว่าตรงไหน
เก็บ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 อู้เป็นเป็นตาอร่อยมากเลยเออ
แม่กินได้ยัง
ยัง
เขาไทยตัวนี้แหละ
มันสุกเลย
โอ้ พี่สาวก็ดีแต่ว่า
ปลาดอลลี่แล้ว
ขีบให้น้องนำ
มีเนื้อปลาดอลลี่นำ
ก็ มีลูกชิ้น
นี่พี่สาวที่ดีจังสิต้องหักพี่สาวหลายๆเด้อ
ไผ่
แล้วก็มีกุ้งด้วย
นี่แหละหนูนั่นแหละ
เดี๋ยว
เออหนูต้องหักพี่สาวหลายเบิ่งเขาตักตอนตักเนื้อให้โอ้ย
กุ้งเขา
พูดแล้ว
เขาใส่ก็ต้องใส่ง่ายๆอย่าใส่ยากโอเคบ่
อาจารย์
ฮะ
มาตกบอกเลยอยู่เพื่อนตีกันคืออย่างเลย
เออ บ่
เอาไปเอามาคนหนึ่งถือดา
เออ เป็นจังได
สงสาร
สงสาร <laughs> บ่ดีเนาะ
ถ้าพี่คิงถึงแม่ดานุกะสงสารแอบห้องหายน้อยนิดนิดนะ
สงสารเพิ่น ห้องไห้นำนะ
อ่าสงสาร
แม่อ้วนด่าอยู่บ่แม่อ้วนใจดี
แม่ดาพี่คิงพี่คิงร้องไห้
เออ
หนูกับบ่ต่างจากพี่คิงหรอก
<laughs> โอเคโอเคเอาเดี๋ยวสิกินกันบ่ทันเขาดอกนี่ เว้าข้าแต่เว้าอยู่บ่ได้กินนำเขาดอกเด้อนี่
กินมาไหมคะ
<laughs>
เราอิ่มแล้วนะ
โอเคเฮาเฮาก็สิ ปิดคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว เฮาสิ
บ๊ายบาย
สิกิน รวมวงกันบัดพี่น้องครับ อ้าวครับขอบ
ไม่หลาวป้ามาน้องดอลลี่ได้แล้ว
คุณหลายๆครับพี่น้องทุกคนครับที่
แม่จอลีใจ
ได้ยังมาใกล้ๆได้แล้วลูก
ติดตาม สายฝนคนหลังเขานะครับน้อมมื้อนี้ก็แซ่บๆนัวๆกันทุกคนครับสัปดาห์นี้เต้นคุณครูแก้วสวัสดีค่ะหน่อย
น้องบ่มักกินเห็ดติดแขวแข
สวัสดี
อ่
ว
ค่ะ
าเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วบ๊ายบายติดตามด้วยเด้อฝากติดตามด้วยเด้อครับ
บ๊ายบาย
ผม สายฝนคนหลังเขาครับ
นาหายบวมแล้วมื้อนี้
อ่านี่นาง นั่นอ่ามื้อนี้สายฝนคนเขาก็ หน้าเศร้าอวบอึมแล้วครับตอนนี้ยิ้มเข้ามาคือเก่าแล้วครับหลังจาก
มื้อนี้ก็มาคือเก่ารอคือเก่าเลย
เพิ่งตอดเพิ่งตอดหายแล้วหายแล้วสองมือ
รอมือเต็มๆ
อืม โอเคครับผมเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้อง
เคยตักเค็มให้น้อง
ขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องที่ซอยติดตามสายฝนคนหลังเขาครับคอยกดไลค์คอยกดแชร์ครับคอยกด
ติดตามหลายๆเลย
subscribe
ไอ้ยา
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะ เดี๋ยวโอกาสข้างหน้า เดี๋ยวจังสิหาคลิปมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันเรื่อยๆครับผม
แต่ปลากะหรี่นี่มันเหนียวดีเว้ย
ตอนนี้ก็ขอเสียบสักก่อนเด้อสวัสดีครับ
เนื้อมันนุ่มมากเลย